สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ มีโอกาสได้อยู่บ้าน ก็เลยเดินเลาะๆข้างบ้านนะคะ ก็เลยเห็นโอ้โหความสวย ดูค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะดูดิ เนี่ย ดูความสวยของเขาค่ะน่ารักมาก มันจะเป็นดอกบัวชนิดหนึ่งหรือเปล่า ตอนเอามาปลูกก็ เป็นดอกบัวนะคะ เขาว่าเป็นดอกบัวนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ว่า คนอีสานเขาเรียกว่าดอกบัวแบ้หรือเปล่านะไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะเรียกถูกหรือเปล่านะคะ ความสวยของเขา ดูค่ะเพื่อนๆดอกเล็ก เล็กๆเท่านิ้วมือเนี่ยนิ้วมืออยู่ไหนเนี่ยดูสิคะ เนี่ยแค่เนี้ย ดอกเล็กๆแต่เขาน่ารักมาก ดูดูดู ดูความสวยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะเอามาฝากทุกๆคนนะคะ ดูความสวยของเขา วันหยุดเพื่อนๆจะได้ดูของสวยๆนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปทำงานนะคะวันอาทิตย์หยุดพักผ่อนอยู่บ้าน ก็เดินดูของดอกไม้ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะ ไม่ได้ดูนานแล้ว ความสวยของเขาก็คงจะรอให้เรามาชื่นชมอยู่แหละ แต่ว่าเราไม่เคยได้ดูเขาเลยเนาะ <laughs> ตื่นมาก็ไป ดูค่ะ ความสวยเพื่อนๆไม่รู้จะคนเพื่อนจะเห็นหรือเปล่าว่าเห็นชัดไหม ว่าเขาน่ารักแค่ไหนนะคะ ดอกน่ารักมาก ดอกบานเต็มอ่างปลาเลยค่ะดู ความสวย เห็นแล้วอดใจไม่ไหวเลยค่ะ ต้องเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมความสวยด้วยนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ สวยน่ารักมาก กระจุมกระจิ้ม ดูค่ะ ดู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 โอ้ยน่ารักน่ารักสวยจัง สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเขาชื่ออะไร ถ้าใครรู้จักก็ช่วยมาบอกหน่อยนะคะ ว่าเขาชื่ออะไร เนี่ยค่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ความสวยของเขานี่บรรยายไม่ถูกเลยค่ะ น่ารักมาก ดอกเยอะมากเลยค่ะเนี่ยสวยสวยสวยดูความสวยนะคะ น่ารักเนาะ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสดดอก สีขาวน่ารักมาก มี5กลีบนะคะ ดอกเล็กๆ อ่างปลาก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่าเต็มเลยเนี่ย เต็มอ่างปลาเลยนะคะ เนี่ย สวยไหมคะ สวยเนาะสวยเนาะ ดอกเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้จะหาไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย หาค่อนข้างจะยากแล้ว เพราะว่าเอามาปลูกนี่ตั้งนานแล้วนะคะ เอามาแค่นิดเดียวแต่ว่าเขาก็ อะไรขยายพันธุ์เต็มอ่างปลาเลยค่ะเนี่ย ดูค่ะ สวยมาก อ่อนซ้อนไหล อ่อนซ้อนแห้ง ก็เลยเอามาฝากนะคะเพื่อนๆ เอาความสวย ของดอกบัว ชนิดหนึ่งมาฝากนะคะ ใครรู้จักชื่อก็ช่วยมาเม้นบอก ด้วยนะคะว่าเขาชื่ออะไร แต่ความสวยของเขาเนี่ย สวยจริงๆค่ะ สวยมาก ดูค่ะ ดอกเยอะมาก เหมือนดอกไม้เลยเนาะ สวยจริงค่ะ โอ้ย สวยมาก สวยมาก เอาความสวยมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมค่ะ นี่ นะคะเพื่อนๆ เอาไว้จะถ่ายดอกไม้สวยๆมาให้ชมอีกนะคะ มีหลายต้นเลยที่มันกำลังออกดอกเนาะ วันนี้ก็เอาดอกบัว น้อยๆนี่ไปก่อน <laughs> แต่ความสวยของเขานี่ไม่น้อยนะคะเนี่ย ดูดู โอ้ย สวยได้หลายสวยหลายสะออนสะออน เอามาฝากนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ